สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงหมอลำทุกๆท่านเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ เรียกได้ว่าตอนนี้เสียงอีสานนะคะกำลังพัฒนาเฟื่องฟูกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งนะคะคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะ ทางอาจารย์เอ จักรพัฒน์นะคะ แล้วก็ทางแม่นกเองเนี่ยกำลังพัฒนานะคะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็เสียงอีสานเนี่ยก็คือปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถนะคะ แล้วก็การแสดงค่ะ แล้วก็ฉากแสงสีเสียงนะคะ รูปแบบการแสดงคือเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ เรียกได้ว่าจะกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งแน่นอนค่ะ แล้วก็ทั้งนี้นะคะยังมีคุณสุสายใยเพชรบ้านแพงค่ะ โพสต์ซึ้งถึงแม่นกน้อยแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ โดยบอกว่าคิดถึงแม่ที่สุด กว่าสิมีโอกาสได้มาหาแม่ ต่างคนกะต่างยากเนาะแม่ แม่กะสู้ๆเด้อจ้า ลูกฮักแม่เสมอ แม่คนที่สองสำหรับลูก และความผูกพันที่เคยใช้ชีวิตอยู่กับแม่แต่น้อยจนใหญ่ วิชาความรู้ประสบการณ์ ความแข็งแกร่งก็ได้มาจากแม่ล้วนๆ แม่เป็นผู้หญิงที่เก่งที่สุด อดทนที่สุด และเป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดให้ลูกๆได้เรียนรู้ในการใช้ชีวิตอย่างมีสติ ไม่ประมาท แม่คอยบอกลูกสอนลูกอยู่ตลอดนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ หนูขอบคุณแม่มากจ้า คำว่าสุสายใยมาจากแม่ จากเสียงอีสาน เพราะเป็นบ้านหลังแรกของหนู หนูบ่เคยลืมพระคุณแม่ บ่ว่าลูกสิไปไสหม่องใดแม่ก็คือแม่ ลูกก็คิดฮอดแม่เสมอคือเก่าเด้อจ้า อยู่นำแม่มาตั้ง 15 ปี หนูขอบคุณพลังบวก ขอบคุณที่แม่ได้ให้โอกาสหนูลูกคนนี้เด้อจ้า นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะ คุณสุสายใยเพชรบ้านแพงนั่นเองนะคะ โพสต์ซึ้งถึงแม่นกน้อยแบบนี้หลายๆคนเนี่ยก็บอกว่า เอ๊ะ คุณสุสายใยเนี่ยจะกลับมาหาแม่นกหรือเปล่า หรือแค่แบบคิดถึงนะคะ ที่เคยมีชื่อเสียงอาจจะเป็นเพราะแม่นกนะคะ ที่ตั้งชื่อสุสายใยนะคะ ก็มาจากแม่นกเองนะคะคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งแม่นกน้อยนะคะ ก็ได้โพสต์ถึงลูกสาวคุณสุสายใยเหมือนกันค่ะ โดยบอกว่าวันนี้ลูกสาวสุสายใยมาขอพร พร้อมให้กำลังใจแม่นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นภาพที่แบบว่าอบอุ่นมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ มาให้กำลังใจแม่นกเนาะ ซึ่งว่าแม่นกเนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็คืออายุเยอะมากๆแล้วนะคะ ถ้าไม่ใช่เพียงเพราะลูกๆในวง แล้วก็ลูกๆที่เคยอยู่กับแม่นกมาเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครนะคะที่ดูแลแม่นกแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าแม่นกก็ไม่มีใครแล้วนะคะ นอกจากลูกๆในวงนะคะคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งทางคุณสุสายใยนะคะ ก็ได้แสดงความคิดเห็นค่ะ ใต้โพสต์ของแม่นกน้อยนะคะ ที่เป็นรูปนะคะ คุณสุสายใยนะคะโอบกอดแม่นกน้อยอยู่ที่ตักนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ โดยบอกว่าคิดถึงแม่ที่สุดนะคะ ก็เป็นกำลังใจเนาะค่ะ ให้คุณสุสายใยค่ะ แล้วก็แม่นกน้อยด้วยนะคะ ทางคุณสุเองก็บอกว่าเห็นแม่ทุกครั้งทำไมต้องน้ำตาซึมตลอดเลย นี่นะคะ แฟนคลับก็แสดงความคิดเห็นนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าภาพเนี้ยคือดูแล้วมันอบอุ่นดูซึ้งใจมากเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ทางคุณสุเองก็ยังบอกนะคะว่าก็ยังคิดถึงนะคะ รักแม่เหมือนเดิมนะคะ ฉายาต่างๆ นานานะคะ ความรู้นะคะ หลายๆ อย่างนะคะ ก็เป็นแม่นกน้อยนี่แหละค่ะ ที่คอยพร่ำสอนนะคะ กว่าสิมาเป็นสุสายใยได้เท่าซุมื้อนี้นะคะ พี่น้องคะ นี่นะคะ แฟนคลับยังบอกอีกว่าแม่นกแข็งแกร่งมากๆ ส่งกำลังใจให้แม่นกนะคะ เป็นภาพที่ประทับใจที่สุดเลยจ้า อบอุ่นมากๆ นี่นะคะ เปิดฤดูกาลใหม่เริ่มต้นใหม่กับบ้านตองห้า เป็นกำลังใจให้ครับทุกคน ทุกชีวิตมีสิทธิ์เลือก ขอแค่ทำถูกต้อง นี่นะคะ คุณผู้ชมค่ะ กลับมาสู่อ้อมกอดของแม่นกเหรอจ้า นี่นะคะ หลายๆ คนสงสัยเนาะค่ะ ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี คุณสุน่ารักค่ะ ภาพนี้ดูอบอุ่นมากเลย นี่นะคะ รู้จักสุสายใยและชื่นชอบมาตั้งแต่อยู่เสียงอีสานแล้วจ้า นี่นะคะ หลายๆ คนก็รู้จักมาตั้งแต่คุณสุอยู่เสียงอีสานนะคะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ติดตามมาจนอยู่เพชรบ้านแพงนั่นเองค่ะ คุณผู้ชม นี่นะคะ แม่ก็คือแม่ บ้านก็คือบ้าน กลับไปที่บ้านเมื่อไหร่ก็อุ่นใจเสมอ นี่นะคะ หมดสัญญากับสาวน้อย ก็มาช่วยแม่นกกอบกู้เสียงอีสานให้อยู่นานๆ ไปอีกครับ นี่นะคะ น่ารักมากเลย อบอุ่นด้วยนะคะ แม่นกน้อยคือสายเลือดเราไง เราถึงเอื้ออาทรต่อกัน สายเลือดมันก็คือสายเลือด เรารีบมาพัฒนาสายเลือดเราต่อเถอะ เพราะแผ่นดินนี้เป็นของเรา เราก็เคยมีพี่มีน้องอยู่ สปป.ลาว แผ่นดินลาวเราก็มีพี่น้องอยู่สองแผ่นดิน นี่นะคะ เป็นความคิดเห็นแบบว่าเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะ อาจจะอยู่หมอลำคนละคณะ แต่เคยอยู่นำแม่นกน้อยมาก่อน แต่จั่งใดก็เป็นพี่เป็นน้องกัน เป็นลูกรักของแม่นกนะคะ ถือว่าแม่นกเนี่ยเป็นแม่คนหนึ่งเลยนะคะ ที่มีบุญคุณต่อคุณสุสายใยเนาะค่ะพี่น้องคะ นี่นะคะ สุดยอดมากเลย ซุปตาร์เบอร์ต้นๆ ของเสียงอีสาน ตำนานกอดน้องแน่นๆ คุณสุสายใยนะคะ เยี่ยมบ้านหลังแรก ศิษย์กตัญญูเจริญเจริญ ปังๆ รวยๆ แน่นอนครับ นี่นะคะ คุณผู้ชมค่ะ เรียกได้ว่าหลายๆ คนก็รู้จักคุณสุเนาะ ตั้งแต่อยู่กับแม่นกน้อยนะคะ เชื่อว่ายุคนั้นนะคะ แม่นกน้อยเนี่ยก็คือแบบรุ่งเรืองมากๆ นะคะ คุณผู้ชมค่ะ เฟื่องฟูสุดๆ นะคะ ตั้งแต่ยุค 90 เนาะ มาตั้งแต่พุ้นนะคะ ก็สิมีแบบ ก็จะมีคุณลูกแพรไหมไทยนะคะ แล้วก็จะมีอันวงของตลกคณะเสียงอีสานนะคะ ที่เฟื่องฟูหลายๆ ตอนนั้นเนาะค่ะ แล้วก็ทำให้เสียงอีสานแม่นกน้อยเนี่ย ก็คือรุ่งเรืองมากๆ นะคะ เฮ็ดให้หลายๆ คนรู้จักนะคะ มีเสียงอีสานแสดงอยู่ที่ใดคือต้องแล่นนำก้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ทำให้หลายๆ คนนะคะ รู้จักศิลปินมาตั้งแต่สมัยนั้นเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ซึ่งทางตอนนี้นะคะก็เรียกได้ว่าได้คุณเอจักรพัฒน์เนี่ยมาบริหารช่วยแม่นกเนี่ยแล้วก็ทุ่มทุนสร้างเนี่ยทุกอย่างนะคะช่วยแม่นกหมดเลย ถือว่าเป็นบุญของเสียงอีสานอีหลีนะคะพี่น้องคะเพราะว่าทุกๆอย่างเนี่ยคุณเอจักรพัฒน์เนี่ยทุ่มทุนสร้างแล้วก็เปลี่ยนใหม่ให้หมดเลย ซึ่งให้อลังการมากกว่าเดิม แล้วก็จะทำให้เสียงอีสานเนี่ยกลับมามีชื่อเสียงแล้วก็รุ่งเรืองอีกครั้งนะคะคุณผู้ชมค่ะต้องรอติดตามในฤดูกาลหน้าเลยค่ะ เชื่อว่าทางคุณเอจักรพัฒน์เนี่ยแล้วก็แม่นกน้อยเนี่ยทำได้แน่นอนนะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งจะไปในทางอลังการขนาดไหน ต้องรอติดตามรอลุ้นกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะทางคอมเมนต์ของแม่นกน้อยนะคะ ซึ่งใต้โพสต์แม่นกน้อยค่ะ คุณผู้ชมค่ะก็มีแฟนคลับเนี่ยก็คือเรียกร้องนะคะ อยากให้คุณสุสายใยเนี่ยกลับคืนมาหาแม่นกเนี่ยเยอะมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะโดยก็จะมีคอมเมนต์ประมาณนี้ค่ะ บอกว่ากลับมาเถอะค่ะ แม่กำลังจะปังจะดังอีกรอบ ใครจะอยู่ใครจะไปก็ห้ามกันไม่ได้จริงๆนี่นะคะ คุณสุสายใยจะกลับไปหาแม่นกหรือจะยังไงนะคะคุณผู้ชมค่ะต้องรอติดตามว่าจะมีข่าวดีหรือไม่ หรือจะเป็นไปในทางทิศทางไหนนะคะคุณผู้ชมค่ะต้องรอลุ้นจริงๆค่ะ เพราะว่าเสียงอีสานเนี่ยคิดแทนไม่ได้เลยนะคะบ่รู้ว่าสิไปไหนการแบบว่าประทับใจในทางใดเนาะค่ะพี่น้องคะบ่รู้เลยว่าสิออกมาเป็นรูปแบบใด รู้แค่ว่าจะกลับมาดีจะกลับมาปังอีกรอบแค่นั้นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องรอติดตามในฤดูกาลหน้านะคะคุณผู้ชมค่ะพลาดไม่ได้เลยจริง ๆ ค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจนะคะให้ทางแม่นกน้อยค่ะ แล้วก็ทางคุณสุสายใยด้วยนะคะ ยังไงก็ยินดีนะคะทางคุณสุสายใยเนี่ยไม่ลืมบุญคุณแม่นกน้อยนะคะคุณผู้ชมค่ะหลาย ๆ คนแฟนคลับเนี่ยก็คือปลื้มปิติใจมากๆเลยนะคะ ที่ทางคุณสุเนี่ยเฮ็ดจังไดนะคะก็บ่ลืมแม่นกน้อยยังไงกะเวลาที่แม่นกน้อยมีปัญหานะคะ ทางคุณสุสายใยเองนะคะ ก็เรียกได้ว่ากลับมาหาแม่ตลอดนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ดีใจแทนแม่นกน้อยนะคะ เพราะว่าแม่นกน้อยก็ไม่มีใครแล้วนะคะ ก็คือมีแต่ลูกๆนะคะ ลูกศิษย์แล้วก็ลูกๆในคณะเท่านั้นเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจนะคะ ส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจค่ะ ให้แม่นกน้อยกันต่อไปนะคะคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมรอติดตามนะคะสำหรับเสียงอีสานในฤดูกาลหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะส่วนวันนี้ค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตค่ะเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันนะคะ ส่วนวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ